สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะฮะ กับสถานการณ์ของผู้เล่นที่ต้องบอกว่าอยู่กับลิเวอร์พูลมานานที่สุดในทีมชุดปัจจุบันแล้วโจ โกเมซครับ อ้างอิงจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าแม้จะอยู่มานานขนาดนี้แล้วก็เพิ่งผ่านฤดูกาล 2023-24 ที่แบบ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ ลงเล่นไปต้อง 51 นัด
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แถมติดทีมชาติอังกฤษชุดยูโร 2024 อีก
ค่ะ ได้รองแชมป์ด้วย
แต่พอมาถึงตอนนี้ อ้าว อนาคตดันกลับมาไม่แน่นอนซะงั้นอีกแล้ว เหมือนวนลูปเดิมเลยฮะ
ใช่ค่ะ เรื่องความไม่แน่นอนนี่วนผับมาจริง ๆ คือ ถ้าย้อนไปซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ปี 2023 เขาเกือบจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้วด้วยซ้ำค่ะ มีข่าวที่น่าเชื่อถือมาก ๆ ว่าการย้ายไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ย ตกลงกันเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ ค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์
โอ้โห 45 ล้านเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการที่ลิเวอร์พูลเองก็สนใจแอนโทนี กอร์ดอนด้วยเหมือนกัน แม้ว่าอาจจะเป็นคนละดีลกันก็เถอะนะคะ
อ๋อครับครับ แล้วทำไมดีลนั้นมันถึงล่มไปล่ะครับ เกือบจะขนาดนั้นแล้วแท้
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือนิวคาสเซิลนะคะ เขาไปหาทางระดมทุนเพื่อจัดการปัญหาเรื่องกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกได้พอดี ไอ้ Profit and Sustainability Rules นะคะ
ๆ อ๋อ ครับครับ PSR
ใช่ค่ะ พอเขาหาเงินจากทางอื่นได้ในช่วงท้ายๆ ปุ๊บ เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องขายกอร์ดอนเพื่อมาปรับสมดุลบัญชีอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ พอดีลกอร์ดอนไม่เกิด
ใช่ค่ะ ดีลของโกเมสที่มันแบบผูกๆกันอยู่ทางอ้อมๆ ก็เลยถูกยกเลิกไปด้วย ก็แสดงให้เห็นเลยว่าตอนนั้นเขาเฉียดมากๆเลยนะคะ กับการย้ายทีม
โห เรียกว่าเฉียดฉิวจริง ๆ ครับ ทีนี้พอรอดมาได้มาถึงฤดูกาลนี้ 2024-2025 สถานการณ์ก็เหมือนจะกลับตาลปัตรไปอีกทาง คือจากที่เคยเป็นตัวหลักคู่กับฟานไดค์ตอนทีมได้แชมป์ลีกครั้งก่อนโน่นเลย
ค่ะค่ะจำได้
กลายเป็นว่า อ้าว เริ่มต้นซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ลงเล่นเลย
ใช่ค่ะ แทบจะอยู่ข้างสนามเลย
แถมวันเปิดสนามเหมือนจะไม่มีชื่อในทีมด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด
อืม ใช่ค่ะ กว่าจะได้โอกาสจริง ๆ จัง ๆ ในลีกนี้ก็ต้องรอถึงเดือนพฤศจิกายนเลย
นานเหมือนกันนะฮะ
แต่ต้องชมนะคะว่าพอได้โอกาสแล้วเนี่ยเขาก็คว้ามันไว้ได้ดีเลยช่วงนั้น อิบราฮิมาโกนาเต้บาดเจ็บพอดี โกเมสก็ได้ลงมาจับคู่กับฟานไดค์แล้วก็ทำผลงานได้แบบว่าแข็งแกร่งมากๆ
อืมอืม
จนกระทั่งอาร์เนลสล็อตผู้จัดการทีมคนปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาชมเลยนะคะ ช่วงนั้นเขาได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องถึง 8 นัดติดกันเลยค่ะ
โห8นัดติด ไม่น้อยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ รวมถึงเกมสำคัญมาก ๆ ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ด้วย
อ๋อ เกมนั้นเอง ฟอร์มดีจริง
ค่ะ ฟอร์มช่วงนั้นล่ะค่ะ ที่ทำให้ข่าวเรื่องอนาคตที่ดูมั่นคงขึ้น เริ่มกลับมามีกระแสอีกครั้ง
ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เหมือนฟ้าผ่าลงมาเลยกำลังเล่นดีๆ มั่นใจใจ ก็มาเจออาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นร้อยหวายอีกแล้ว ในเกมสุดท้ายของปี 2024 ที่เจอเวสต์แฮม
ใช่ค่ะ โชคร้ายมาก
พักไปนานเลย พอกลับมาลงสนามได้ในเดือนกุมภาเกมเจอพลีมัธอาร์กายใน FA คัพไหมครับ
ค่ะ เกมนั้นล่ะค่ะ
ก็เหมือนเดจาวูเลย เล่นไปได้แค่ 11 นาทีเองมั้งครับ เจ็บซ้ำที่เดิมอีก
อืม ใช่เลยค่ะ ที่เดิมเป๊ะๆ จนสุดท้ายต้องเข้ารับการผ่าตัดเลย
โห น่าเห็นใจจริง ๆ ครับ มันน่าเสียดายมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเลยทำให้ช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย กลายเป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดมากๆสำหรับโกเมซ แม้ว่าเขาจะกลับมาซ้อมได้ทันนะคะแล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรองใน 2 นัดสุดท้ายของฤดูกาลด้วย
ๆ อ้าวเหรอครับ มีชื่อด้วยเหรอคะ
มีค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียว ซึ่งทางสล็อตเองก็ยอมรับหลังจบเกมสุดท้ายนะคะ ว่าจริงๆ ก็อยากจะให้โอกาสเขาลงไปสัมผัสเกมบ้าง ในนัดปิดฤดูกาลแต่สถานการณ์ตอนนั้นมันไม่เอื้ออำนวยจริง
อืม เข้าใจได้ครับ
ๆ สรุปแล้วก็คือทั้งฤดูกาลเนี่ยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ 9 นัดเองค่ะ เป็นตัวจริง 6 นัด
น้อยมาก
น้อยมากๆค่ะ ซึ่งมันคงมีความรู้สึกที่แบบ ยากจะอธิบายเหมือนกันนะ ตอนที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆกำลังฉลองแชมป์กันอยู่
นั่นสินะครับ มันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาอยู่ที่ทางแยกเดิมเป๊ะๆอีกครั้งเลย ข่าวลือเรื่องย้ายทีมก็กลับมาหนาหูอีกรอบ อาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดนี้มันเหมือนเป็นตัวดับความหวังในการ comeback แบบจริง ๆ จังๆ ไปเลย
อืม ใช่ค่ะ
คำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือ ไอ้ภาพที่เขาเดินกระเผลกๆออกจากสนามในเกมกับพลีมัธนั่นน่ะ มันจะกลายเป็นภาพสุดท้ายของเขาในสีเสื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่า
เรื่องราวของโกเมซนี่มันสะท้อนถึงความทรหดจริง ๆ นะคะ คือต้องสู้กับอาการบาดเจ็บซ้ำๆ แล้วก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตอยู่ตลอดเวลา เขาแสดงให้เราเห็นหลายครั้งแล้วนะคะว่าเขาสามารถกลับมาได้เสมอ แต่คำถามสำคัญก็คือ ครั้งนี้ล่ะ โอกาสนั้นมันจะยังมีอยู่ไหม ในเมื่อการแข่งขันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตอนนี้ก็สูงขึ้นเรื่อย
ใช่ มีทั้งกูนาเต้ ทั้งควอนซ่าที่ขึ้นมาดีมาก
ๆ ใช่ค่ะ และสถิติความฟิตของเขาเองก็เป็นแบบนี้มันก็น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ คือถ้าเรามองจากแง่ความสามารถล้วนๆ ตอนที่เขาฟิตสมบูรณ์เนี่ย โกเมซถือเป็นกองหลังที่มีพรสวรรค์แล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมาก ๆ เลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้จริงมาก
แต่พอเอาไปเทียบกับประวัติอาการบาดเจ็บ ความพร้อมใช้งานที่ไม่สม่ำเสมอเลย บวกกับตัวเลือกในแนวรับคนอื่น ๆ ที่สโมสรมีอยู่แล้ว ทั้งโกนาเต้ หรือจาเรลควอนซาที่พัฒนาขึ้นมาอย่างน่าจับตามอง
อือหือ
อะไรมันจะเป็นปัจจัยตัดสินอนาคตของเขาในตลาดซื้อขายรอบนี้กันแน่
อืม
แล้วความภักดีที่เขามีกับสโมสรมาโดยตลอด มันจะมีความหมายแค่ไหนในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบันที่สุดท้ายแล้ว ก็อาจจะวัดกันที่ผลงานในสนามกับความพร้อมเป็นหลัก
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้วสโมสรจะเลือกทางไหน และตัวโกเมซเองจะตัดสินใจยังไง
คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับสำหรับสถานการณ์ของโจ โกเมซ